นิทานเรื่องเหยี่ยวป่วย ณ เทวสถานแห่งหนึ่ง ฝูงเหยี่ยวจะบินมาขโมยอาหาร ที่คนนำมาบูชาเทพเจ้าอยู่เป็นประจำ จนอยู่มาวันหนึ่ง ลูกเหยี่ยวได้ล้มป่วยลงอย่างหนัก ไม่ว่าจะทำอย่างไร อาการก็ไม่ดีขึ้น แม่ของมันร้อนใจมาก จึงบินออกไปที่เทวสถาน เพื่อสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้า ให้ช่วยรักษาลูกของตน แต่กลับไม่เป็นผล ซ้ำร้ายอาการยังทรุดหนักลงกว่าเดิม จนกระทั่งลูกเหยี่ยวกำลังจะตาย ลูกเหยี่ยวจึงบอกให้แม่ ลองไปสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าดูอีกครั้ง เมื่อได้ยินดังนั้น แม่เหยี่ยวจึงพูดกับลูกด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อยว่า ในเมื่อพวกเราไปขโมยอาหารจากแท่นบูชาของท่านเทพเจ้าอยู่ทุกวัน พระองค์คงไม่เมตตามาช่วยเจ้าให้รอดพ้นจากความตายหรอกลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งเมื่อรู้สึกสำนึกผิด ก็สายเกินไปเสียแล้ว นิทานเรื่อง ลูกแมวกับสุนัขจิ้งจอก วันหนึ่ง ลูกแมวกำลังคุยกับสุนัขจิ้งจอกอยู่ใต้ต้นไม้ สุนัขจิ้งจอกคุยโวกับลูกแมว ด้วยความภูมิใจว่า ในป่าแห่งนี้ ข้าไม่เกรงกลัวใครเลย แม้แต่ราชสีห์เพราะข้ามีทักษะนับร้อยนับพัน ที่จะเอาตัวรอดจากอันตรายได้ ลูกแมวผู้ไร้เดียงสา จึงพูดกับสุนัขจิ้งจอกว่า ท่านช่างเก่งจริงๆ ผิดกับข้าที่ทำได้แค่หนีขึ้นไปอยู่ที่สูงๆเมื่ออันตรายมาเยือน จากนั้นสุนัขจิ้งจอกก็คุยโวถึงวิธีการต่างๆนานาในการเอาตัวรอด โดยมีเหล่าหมาล่าเนื้อที่แอบซุ่มอยู่ในพุ่มไม้กำลังรอจังหวะจู่โจมอยู่ ทันใดนั้นเองเหล่าหมาล่าเนื้อก็กระโจนออกมาจากพุ่มไม้และตรงเข้าจู่โจมทันที ลูกแมวเห็นเช่นนั้นจึงรีบกระโดดหนีขึ้นไปบนยอดไม้ ในขณะที่สุนัขจิ้งจอกกำลังคิดหาวิธีเอาตัวรอด ลูกแมวหนีพ้นจากกรงเล็บของเหล่าหมาล่าเนื้อ แต่สุนัขจิ้งจอกผู้อวดรู้ต้องกลายเป็นอาหารของพวกมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้จะมีความรู้มากมาย แต่หากไม่รู้จักนำมาใช้ก็ไม่มีประโยชน์อันใด นิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ หมาป่าได้รับบาดเจ็บจากการไล่ล่าของนายพราน มันจึงนอนพักรักษาบาดแผลอยู่ใต้ร่มไม้ และไม่สามารถออกไปหาอาหารเองได้ ขณะนั้นมีลูกแกะตัวหนึ่งเดินผ่านมา หมาป่าจึงเอ่ยทักทายลูกแกะด้วยน้ำเสียงเศร้าๆว่า สวัสดีเจ้าแกะน้อย ข้าบาดเจ็บจนเดินไม่ไหว และข้าก็กระหายน้ำเหลือเกิน เจ้าช่วยเมตตาหาน้ำให้ข้าดื่มได้ไหม ลูกแกะจึงตอบกลับไปว่า แล้วท่านต้องการอาหารด้วยไหม หมาป่าจึงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ว่า น้ำเท่านั้นที่ข้าต้องการ เพราะข้ามีอาหารอยู่แล้ว ลูกแกะได้ยินเช่นนั้น จึงหัวเราะแล้วตอบไปว่า ข้ารู้ว่าทำไมท่านไม่ต้องการอาหาร เพราะทันทีที่ข้านำน้ำไปให้ท่าน ท่านก็จะกินข้าเป็นอาหารไงล่ะ เมื่อพูดจบ ลูกแกะก็ค่อยๆเดินห่างออกไป จนลับสายตาของหมาป่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรับใช้คนชั่วจะนำภัยมาสู่ตนเอง